ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rev and Ride แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ระบบป้องกันภัยและนวัตกรรมล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดแห่งยุค นั่นคือขีปนาวุธ Aster 30 รุ่นปี 2026 เราจะพาไปเจาะลึกในเรื่องของคุณสมบัติ รายละเอียดทางเทคนิคการอัปเดตใหม่และบทบาทสำคัญในสนามรบยุคใหม่ ขีปนาวุธ Aster 30 เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบชั้นเดียวและหลายชั้น พัฒนาโดย MBDA ประเทศฝรั่งเศสและอิตาลีถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นอากาศยานขีปนาวุธร่อนโดรนและขีปนาวุธต่อต้านเรือความเร็วสูง โดยเวอร์ชันปี 2026 ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในสถานการณ์รบที่ซับซ้อน จุดเด่นของ Aster 30 คือความว่องไวและความแม่นยำในการสกัดเป้าหมาย ซึ่งเกิดจากการออกแบบ 2 ขั้นตอน ประกอบด้วยส่วนขับเคลื่อนหลักเพื่อเร่งความเร็ว และส่วนหัวนำวิถีที่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็ว รุ่นใหม่ในปี 2026 ได้รับการปรับปรุงในเรื่องของโครงสร้างเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ และเพิ่มประสิทธิภาพของระบบขับดัน ทำให้ระยะยิงสามารถขยายได้สูงสุดถึงประมาณ 150 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับภารกิจและสภาพแวดล้อม Aster 30 ถูกใช้งานในระบบ PAAMS Principal Anti-Air Missile System บนเรือรบหลากหลายรุ่นเช่นเรือฟริเกตชั้นฮอไรซอนของฝรั่งเศสเรือพิฆาตของอังกฤษและอิตาลีรวมถึงระบบยิงจากภาคพื้นดินอย่าง SAMP ที่หรือชื่อใหม่ในยุโรปคือ MAMBA รุ่นปี 2026 ยังได้รับการพัฒนาให้สามารถทำงานร่วมกับระบบ NATO ได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์และการเลือกเป้าหมายอย่างแม่นยำ ระบบนำวิถีของขีปนาวุธเป็นแบบ Active Radar Homing ซึ่งทำให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้เองในระยะสุดท้าย และสามารถทำการเคลื่อนที่ด้วยแรงจีสูงเพื่อหลบหลีกหรือโจมตีเป้าหมายที่มีความเร็วและความสามารถในการหลบหลีกสูง โดยในปี 2026 มีการเสริมปัญญาประดิษฐ์ AI ในระบบนำทางช่วยให้การประมวลผลและตอบสนองต่อภัยคุกคามมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งการพัฒนาสำคัญในปี 2026 คือการเชื่อมต่อกับเรดาร์รุ่นใหม่อย่าง Kronos Grand Naval และ SMART-LMM ซึ่งเพิ่มความแม่นยำในการตรวจจับและเพิ่มความสามารถในการยิงเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันในสภาพแวดล้อมที่มีภัยคุกคามจำนวนมาก ระบบยังสามารถตอบสนองได้เร็วขึ้น ลดเวลาตั้งแต่ตรวจพบจนถึงการยิง หัวรบของ Aster 30 เป็นแบบแรงระเบิดกระจายสเก็ตมีระบบจุดระเบิดด้วยระยะใกล้รุ่นปี 2026 ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านการจัดรูปแบบการระเบิดและระบบตรวจจับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมายแม้กระทั่งเป้าหมายที่มีโครงสร้างแข็งแรงหรือใช้เทคโนโลยีล่องหน นอกจากนี้ยังสามารถถอดเปลี่ยนหรืออัปเกรดระบบย่อยต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วทำให้รองรับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา Aster 30 ได้รับการทดสอบในสถานการณ์จริงหลายครั้ง และได้รับเลือกใช้งานโดยหลายประเทศพันธมิตรใน NATO เพราะเป็นระบบที่เชื่อถือได้และสามารถใช้งานได้ทั้งบนเรือและบนภาคพื้นดิน การอัปเดตล่าสุดในปี 2026 ได้ยกระดับระบบนี้ให้ทันสมัยและพร้อมสำหรับสงครามยุคใหม่ และนี่คือรีวิวฉบับสมบูรณ์ของขีปนาวุธ Aster 30 รุ่นปี 2026 หากคุณสนใจเทคโนโลยีทางทหารและอยากติดตามนวัตกรรมล้ำสมัยจากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง Rev and Ride ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ และรีวิวสุดพิเศษจากเรา